สวัสดีค่ะเพื่อนๆมา ตำส้ม มะละกอ ตำซั่วแก้มผักเนาะค่ะกระม่วงนะคะกระม่วง สีม่วงม่วงสวย อมชมพูค่ะ <laughs> มาเด้อจ้ะเด้อแซ่บๆกับแคบหมูจ้ะแล้วก็ ผักชีลาว วุ้นเส้นแทนขนมจีนจ้ะ มะละกอครึ่งลูกตำหมดเลยจ้ะ ลูกละแปดยูโรสิบยูโรไงไม่รู้จ้ะ บ่อยากพริกกระเทียม น้ำตาลผงนัวปลาร้ามะเขือเทศมะนาว โคเลโคเลโคเลแล้วก็เอามันเส้นมะละกอใส่ลงไปเนาะค่ะแล้วก็ ปรุงรสชิมรสก็ว่าไป เผ็ดเปรี้ยวหวานก็ว่าไปเค็ม อยู่ต่างแดนหิวอะไรก็ ไปร้านไทยเนาะค่ะ บ่มีก็ถ้าแพงเกินก็เอาแตงตำแทนเอาแครอทตำ ประมาณน่ะอยู่บ้านเราบ่อดบ่อยากเนาะค่ะ บั้นปลายชีวิตไม่รู้เหมือนกันเนาะ อยากมีสวนผักมีที่มีทางปลูกแค่นั้นจบอะ หรือว่าจะ ร้านค้าเล็กๆเนาะประมาณนั้นค่ะ อืม แคบหมูโดนน้ำ แซ่บ ข้าวสวย เอาไปอุ่น น้ำปลาร้าแซ่บไหม เอาไปต้มให้สุกก่อน ปล่อยให้เย็นแล้วก็มาใส่ มาจ้ะแซ่บๆด้วยกันเด้อพี่น้อง ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งทั่วประเทศจ้ะมาแซ่บๆนำกันเด้อ แดดดีปะยัง อย่าลืมฝากกดติดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราเด้อจ้ะเด้อ พูดลิ้นพันกันแล้วบัดนี้ <laughs> เผ็ดเด้อจ้ะเด้อนี่พริกบ่รู้ว่ากี่เม็ดจ้ะ กะกะเอา ขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ นึ่งปลาก็แซ่บเนาะค่ะทอดไรก็บ่ดีมันเป็นน้ำมันเนาะตั้งแต่เป็นโคเขาไม่ค่อยให้กิน เยอะ ครึ่งลูกก็เยอะเหมือนกัน กินได้หลายคนอยู่ตอนแรกว่ายังจะบ่ตำบ่หมดหรอกค่ะ โอ้ยเป็นคนมือเติบ อะไรว่าซับเราก็จะใส่ถุงเอาไว้ เลยมาใส่หมดเลยพอใส่ลงไปแล้วนึกได้เอาเอาละไม่เป็นไร มะละกอ กรอบอยู่ นานทีจะกินตำมะละกอ เพราะว่ามันแพงเกินลูกเล็กๆเท่าแขนเด็กหน่อยก็แปดยูโรสิบยูโรมันสู้บ่ไหวตำแตงก็แซ่บคือเก่าแล้วจ้ะ กินเพื่ออยู่ อย่าให้หิวเนาะค่ะพอมีชีวิตอยู่ ผักชีเราก็ ซื้อมา เดี๋ยวยามแดดมันเราจะปลูกไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า มันเป็นกระดินหรือว่ามันเป็นอะไรปลูกแล้วก็ยุบเนาะ คลิปนี้ก็บ่ยาวคือเก่าจ้ะ ยาวเรากลัวเพื่อนๆ เบื่อเนาะค่ะ ทำสั้นๆเอาแล้วก็กินบ่หมดอะค่ะ แคบหมูนี่เอาไป แกง ใส่ใบ ลือซานก่อ แทนเอ่อขี้เหล็กเนาะค่ะคือจะได้คือกันแหล้วเนาะ แซ่บคือกันแล้วน่ะแล้วบ่มีขี้เหล็กบ้านเฮาเนาะถ้ามีก็เป็นกระป๋องจ้ะแต่ว่ามันหายาก แซ่บ เสียงตะสอก รูด บ่แม่นกบโคกนะจ๊ะ <laughs> จึงตะสองเราปืดปืดนี่ แซ่บ อื้อหือ ข้าวสวยอุ่นมันแข็ง กลางคืนเย็นอากาศเย็นหนาว กลางวันแดดร้อน ร้อนผสมหนาว บางคนก็ว่ากำลังดีอากาศ ตอนกลางวันเนี่ยโอเคอยู่แต่กลางคืนน่ะ เย็นจ้ะ กินบ่หมดกินหลังบ้านจ้ะ ขอตัวจบคลิปเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ และกดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวไทยด้วยเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์จ้าสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายไปละ